รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กี่ความชอกช้ำ กี่ความเครียดแค้น อยู่กับฉันฟังแน่นรอเวลา เกียรติถูกลวงล้ำ ทุกคำกล่าวหา อยู่เพื่อทวงคืนกลับมาให้ใจ เจ็บนี้ไม่มีสังการอภัย ถ้าไม่ตายไม่จบแค่นั้น ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมานตายด้วยกันฉันถึงจะสาแก่ใจ ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยังชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องเป็นคนรับกรรม เฝ้ารอคอยเพื่อล้างมลทิน ต่อให้เป็นวิญญาณก็ตามคนเลวรับกรรมฉันถึงจะสาแก่ใจ มันต้องตายเหมือนกัน ฉันถึงจะยอม เลิกรา
เสด็จแม่กับท่านทูตแฮร์รี่ทำไมถึงได้รวดเร็วนักเพคะ แม่ก็คือแม่ แม่ก็ต้องได้ทุกอย่าง
If you don't work, you die.
ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดให้พวกมันออกไปจากพินดาวดีโดยเร็วที่สุด
I believe that the king's best royal guard was not executed, and I believe that the king knows what we're up to.
ข้าหวังว่าท่านคงไม่คิดเอานางสองแม่ลูกนั้นไปเป็นพวกด้วยนะ ข้าเลือกข้างแล้วข้าก็เลือกที่จะเป็นหนึ่งในความสำเร็จของท่าน
ถ้าผ้าซิ่น ถือเป็นของคู่กายราชนารี ผ้าซิ่น ก็จะกลายเป็นอาวุธที่ประหัตประหารชายชาติอาชาไนยได้เหมือนกัน แล้วผ้าซิ่นเปื้อนเลือดแห่งความเป็นสาวของเจ้า ก็จะทำให้เจ้า ได้ดั่งใจสมปอง
ทูลกระหม่อมเพคะ
พวกเจ้ามีอะไร
ผ้าซิ่นเปื้อนเลือดเพคะ
อ๋อ ข้าจะเอาไปซักเอง ข้าก็อยากช่วยแบ่งเบาภาระพวกเจ้าไงล่ะ ข้าคิดว่าไม่สมควรที่จะให้เจ้าสองคนมาช่วยเรื่องส่วนตัวเช่นนี้ แต่ขอบใจพวกเจ้ามากนะที่มาเตือน
เพคะ
ชอบยุ่งเรื่องเจ้านายนะ สักวันเจ้าสองคนเจอดีแน่ พวกเสือก
อะไรนะ ยองตยาไปป้วนๆเปลี่ยนแถวเรือนพักคนพวกนั้น
พะยะค่ะ หม่อมฉันคิดว่าเจ้าหญิงยองตยามีลับลมคมในกับคนพวกนั้น ดีไม่ดีที่พวกฝรั่งรู้ความเคลื่อนไหวในวัง อาจจะเป็นเพราะ
นางสองคนแม่ลูก มันช่างกล้า
หม่อมฉันจะจับตาดูทั้งสองพระองค์พะยะค่ะ
ไม่ต้อง ข้าเอง
นิงลีโอ เจ้าแสนดาจะรีบไปไหน
เออ ดูเหมือนว่าเจ้ายองตยาจะทำให้พระองค์ไม่พอพระทัยพะยะค่ะ
เสด็จแม่เพคะ
กอดไว้ทำไมอะลูกรีบเอาไปให้นางฉินกับนางโฉมมันซักสิ
ซักทำไมเพคะ ในเมื่อเสด็จแม่บอกลูกว่า ผ้าซิ่นเป็นอาวุธประหัตประหารชายชาติราชาในได้ ในเมื่อลูกมีโอกาสไปที่นั่น แต่ลูกยังไม่มีโอกาสได้เจอผู้พันเดวิดตัวเป็นๆเหมือนที่แม่เจอนายพลแฮร์รี่ ลูกก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
วิธีไหน
<laughs> ก็แอบซุ่มดูไงเพคะ พอลูกเจอผู้พันเดวิด ลูกก็เอาผ้าซิ่นคลุมหัว
ตายแล้วจะบ้าเหรอลูกทำแบบนั้นอ่ะมันคือการถอดมนต์ต่างหาก แต่ถ้าลูกอยากให้เกิดมนตรามหาเสน่ห์คนรักคนหลง ลูกก็ต้องไปหาอาจารย์ผู้มีความรู้ทำให้
กูทำให้อีสัตว์มันเลว ไอ้เดี๋ยวนี้ ไปกับกูเดี๋ยวนี้
เจ้าแสนดา ไปนะเพคะเจ้าแสนดาเจ้าแสนดาเพคะไปนะเพคะ
มันเลว ไอ้เดี๋ยวนี้
เจ้าแสนดา
เจ้าแสนดามา รีบเอาไปซ่อนก่อนเร็ว
เราสองคนไม่มีอะไรต้องอาย คนที่จะต้องอายก็คือเจ้าแสนดาต่างหากล่ะเพคะ เจ้าชอบกลั่นแกล้งรังแกเราสองคนเพียงเพราะชังขี้หน้า แต่ก็เอาเถอะเพคะ ในเมื่อเราสองคนไม่อาจสู้รบตบมืออะไรกับเจ้าได้อยากทำอะไรก็ทำเลย แต่ถ้าแน่จริง ก็รังแกยองตยาตรงนี้เลยสิเพคะ คนเขาจะได้รู้กันทั่วว่าเจ้ารังแกเด็ก เอาเลยสิเพคะ เอาสิเพคะเอาสิ เจ้าแสนดา
ปากดีนะ
ตมานหยุด ทะเลาะกันเป็นเด็กๆไปได้
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมไหมคะ ทูลกระหม่อม ทำยังไงดีเพคะ ถ้ามีคนเห็นความลับที่ท่านตินโนกับท่านเสยะยังมีชีวิตอยู่ต้องแตกแน่เลยเพคะ
แสนดาก็อีกคน
ยองตายากับยองตะมัน สมคบกับพวกฝรั่งไหมคะเสด็จพี่
ไม่จริงเพคะเสด็จพี่ เราสองคนแม่ลูกถูกใส่ร้ายไหมคะ
แล้วที่เจ้าไปปนปนเป็นเปลี่ยนแถวค่ายทหารล่ะ มันหมายความว่าอะไร
เป็นคำสั่งของข้าเอง ยองตยาเป็นผู้หญิง น่าจะล้วงความลับได้ดีกว่า
เจ้าพี่หมายถึง ความอ่อนหวาน ดีกว่าความแข็งกระด้าง
ใช่ไหมเพคะ
ผู้ชาย ย่อมแพ้เสน่ห์ของผู้หญิง ยองตยา ใช้เสน่ห์ของเจ้า ล้วงความลับพวกมันออกมาให้ได้
เพคะเจ้าจ๋า
โอ๊ย เพคะ เจ้าจ๋า โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บมากไหมเพคะทูลกระหม่อม
เรายังไหว แต่เราเป็นห่วงตินโนกับเซยะ เราก็เป็นห่วงเจ้าแสนดา เรากลัวว่าเจ้าแสนดาจะเรียกหา เอลวิน เราจะไปหาเจ้าแสนดา
แต่ทูลกระหม่อมเพคะ
เรายังไหว
โถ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  สงสารเจ้าแสนดานะเพคะเสด็จแม่ ขนาดเจ้าจายังไม่บอกแผนลับอะไรเลย เพราะเจ้าแสนดาเป็นคนโมโหร้ายเอาแต่ใจ และก็ไร้สติ
โถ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  คืนบอกอะไรไปก็คงจะเป็นบ้าอาละวาดผู้คนเข้าไปทั่ว แค่นี้เจ้าจาก็ไม่เหลือความไว้วางใจอะไรให้แล้วเขาถึงเลือกมาบอกลูกให้ช่วยงานใหญ่
เพคะเสด็จแม่
โอ๊ย ตายละ ขออภัยนะเพคะ ไม่ทันเห็นว่าเจ้าแสนดามายืนเป็นหัวหลักหัวตออยู่ตรงนี้
อียงทำมัน
โอ้ โอ้โอ้ ใจเย็นๆอย่าเกรี้ยวกราดสิเพคะ แค่นี้เจ้าจาก็ไม่เหลือความไว้วางใจอะไรให้พระองค์แล้วนะเพคะ แล้วถ้าพระองค์จะคิดว่าเราสองคนเป็นไส้ศึกหรือเปล่า คิดถึงเจ้าหญิงมินพยูก่อนดีกว่าไหมเพคะ เพราะขนาดมีเรื่องมีราวกันอยู่ที่หน้าตำหนักแท้ๆ เจ้าหญิงมินพยู ยังไม่ออกมาดูเลยสักกระพริบตาเดียว
นั่นสิเพคะเสด็จแม่ เจ้าพี่มินพยูทำอะไรอยู่ น่าสนใจกว่ามาหาเรื่องรังแกเราสองคนแม่ลูกอีกเพคะ เจ้าแสนดา ไปเถอะลูก เพคะ เสด็จแม่
ช่วงหน้าห้ามพลาด
ข้านี่แหละจะถลกหนังหัวมันมารับโทษเอง
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำ ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด